วันนี้เราจะมาทำปลาเห็บหมูกันนะ ใส่พริกลงไป พริกแห้งลงไป กระเทียมตามใจเราเลย แล้วก็โขลกพริกกระเทียมให้ละเอียด ตำพริกกระเทียมเสร็จแล้ว แล้วเราก็ใส่หมูบดลงไป เสร็จแล้วเราก็มาคลุกเคล้าพริกกระเทียมให้แห้งให้มันเข้ากัน คลุกคลิกคลุกคลิกให้มันเข้ากัน ถ้าคนไหนชอบใส่ถั่วก็ใส่ถั่วได้นะ ใส่ผักอะไรก็ได้ตามใจเรา แล้วเราก็มาปรุงเครื่องด้วยไข่ ไข่มิเราก็ใส่ไข่ลงไป ใส่ผงนัวหน่อยนึง ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึง ซีอิ๊วฝาขาว แล้วก็น้ำมันหอย เราเหมือนทำผัดอะไรแล้วก็ใส่แป้งเข้าไป แป้งอะไร แป้งทอดกรอบนะ แป้งยี่ห้ออะไรก็ได้ แป้งทอดน่ะ แป้งทอดโดยเฉพาะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้า ให้ส่วนผสมเข้ากัน คนไหนที่ชอบใบมะกรูดก็หั่นฝอย เป็นนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทอดกันนะ ว่าได้กี่แพ เอาใส่น้ำมันเตรียมทอดกันนะ เราให้กระทะมันร้อนก่อน น้ำเอาไว้จุ่มมือนะ เวลา ทอดมันเนี่ย หยดลงไป แล้วเรามาดูขอบนะ ขอบไหนที่ว่ามันเหลืองเราพลิกเลย เนี่ย เห็นขอบมันไหมเราดูที่ขอบมันนะ อันไหนที่ใส่ก่อนแล้วขอบมันจะเหลือง น่ากิน เราไม่ได้ใส่สีนะ เราตามธรรมชาติ เราใส่ไปแล้วเราก็พลิกไปเรื่อยๆ ถ้าใส่ไฟแรงขึ้นไปก็ไหม้นะคุมไม่ได้เอาไฟปานกลาง ไปเรื่อยๆ วันนี้ฝนตกปล่อยๆนะ อ้าว ไปเห็น เราก็ได้แล้วนะ แล้วเราก็ค่อยๆตักออก สีเหลืองน่ากินแล้ว แล้วเราก็พักให้มันสะเด็ดน้ำมันหน่อยหนึ่งนะ พักหนึ่งแล้วเราก็ใส่จาน เสร็จแล้วทอดมันปลาเห็บหมูจ้ากดไลค์กดแชร์ให้แม่แอ๊ดด้วยนะ เป็นกำลังใจจ้า